ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ครับมาพอๆกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ได้พี่น้องเนาะวันอาทิตย์ที่สิบสี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนา ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่สิบสองกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ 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 หนึ่ง แปด แปด ครับเลขล่างก็ออกศูนย์ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเป่าจนได้นะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้กะหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ครับหลุดตัวเด่นนะพี่น้องเนาะ เด่นเจ็ด บ่มาเลยพี่น้อง ครับมาตัวร่องเก้ากับศูนย์โอ้เก้ากับหนึ่ง มาหนึ่งพี่น้อง ศูนย์หนึ่งดูพี่น้อง ที่จริงแล้วศูนย์กับสี่คะแนนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอแต้มว่าคันจะเอาหลายตัวแล้วมันก็จะหลายตัวพอด ครับแปดแปดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเป่าแต่ว่าตัวเด่นเจ็ดนี่บ่มาเลยเนาะพี่น้อง เอาพอแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งสูตรน้ำกันพี่น้อง สูตรมันเข้าก็มีอยู่พี่น้องสูตรมันบ่หลุดในพี่น้องเนี่ย ที่พ่อแต้มเอามาจับนี่ศูนย์หนึ่งสองนี่พี่น้อง ศูนย์หนึ่งสองมันมาน้ำกัน นะครับ วันนี้มันได้แปดเก้าศูนย์นี่พี่น้อง ครับสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีเด้พี่น้อง ครับ แปดเก้าศูนย์ บัดนี้สูตร พ่อแต้มเอาสูตรนี้งวดที่ผ่านมา เดี๋ยวพ่อแต้มจะให้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อมันส้นกันหลายอยู่นะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์ มันใกล้ๆพี่น้อง แปดเก้าศูนย์ งวดที่ผ่านมาเจ็ดแปดเก้างวดนี้ก็ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้ก็แปดเก้าศูนย์แต่ว่าหลุดมาหลายงวดแล้วพี่น้องสองงวดแล้ว ก็สุดสูตรที่มันบ่หลุดนี่นะพี่น้องนี่ ครับสูตรนี้มันหลุดนะพี่น้องมึงดูมิได้แต่ได้แต่ตัวเก่า สามงวดสี่งวดอะเจ็ด พี่น้อง มางวดเมื่อกี้นี่หลุดนะพี่น้องเนาะเจ็ดหกห้าหลุด งวดนี้ก็เจ็ดหกห้าตัวเก่าอีก ได้แต่ตัวเก่า วันนี้พ่อแต้มสิเอา แปดเก้าศูนย์อันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์ อันนี้สูตรที่มันเดินก็ห้าหกเจ็ดพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่าจะเอาจังใดกันที่บ้านพี่น้องที่แน่ๆก็คือแปดเก้าศูนย์นี่แหละ นะครับ อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์ อันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่ง เอาจังไดพี่น้องเก้ากับศูนย์บ่พี่น้อง เอาทั้งเบิดนี่เนาะพี่น้องเนาะแปดเก้าศูนย์แต่ว่าก็สิ เก้ากับศูนย์ นะครับ ตัววิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับเก้ากับศูนย์นะพี่น้องถ้าแปดกระเด็นขึ้นกันนะพี่น้อง
ยังบางเป็นเฮียนปักเฮียนแม่
แปดเก้าศูนย์ พอเตรียมเสียมาใส่ห้าหกเจ็ดพี่น้อง นี่ครับ ครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ ครับพ่อแต้มเน้นในสี่หางนี่พี่น้อง
ยังไง ถูกเบิดเลย เรื่องเราถึง
กันจังหน่อยพี่น้อง กันไว้ลักแปดพี่น้อง แปดห้า แปดเก้าเก้าแปดพี่น้อง บนเนี่ยอาจจะมานำกัน นะครับ พอชนกันหลายพี่น้องแปดกับเก้าเจ็ดแปดเก้า เอาคันเป่าก็เก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะพี่น้องเด้อแต่พ่อแต้มสิบ่จับให้นะมันสิหลายทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม